อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่เห็นมีอะไรแล้วมาเล่าทำไมวะ
เอ้าไม่มีตอบกันผิดเลยดา
ขอต้อนรับคุณก๊อตจิจิสายหน้า
รู้จักกันมาไม่รู้จักชื่อจริงฉัน
กูไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จักชื่อจริงฉัน
ไม่รู้
ตือสมบัติสระศิระธิระสาโรธ
ก๊อตจิจิสวะ
ลูกเกดเมทินีกิ่งพยม
อ๋อ ยูรู้เปล่าเขาชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอไม่รู้เพราะไอเพิ่งรู้วันนี้ว่าเขาชื่อก๊อตจิ
แม่นี่ยิ่งช็อต feel เข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
คุณชื่ออะไรสรุปแล้วดิฉันขอโทษ
ก๊อตจิ ทัชกร
อ๋อทัชกรจำได้ไอเคยจำได้
วันนี้ตั้งใจจะทำทุกวิถีทางให้ป้าตือโดนลงโทษให้ได้ค่ะ
Fake or Not ฟังเรื่องเล่าจากดารารับเชิญ 3 เรื่องทายให้ถูกว่าเรื่องจริงหรือ fake ใครทายผิดมากที่สุดโดนทำโทษ
เรื่องแรกค่ะ เรื่องที่หนึ่ง
ไม่เรื่องกูค่ะ
อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
เรื่องแรกเรื่องที่หนึ่งอ่ะ
คือว่าบ้านหนูนะบ้าน
ไม่ยังไม่ได้อ่าน
ไม่เอาเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวมันไม่ฟังก่อน คือที่บ้านหนูอ่ะตอนนี้อยู่กัน3คนก็คือว่ามีแม่ใช่ไหมแม่แล้วก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันไม่ตลก มีแม่ใช่ไหมแล้วก็มีหนูใช่ไหมแล้วก็มีหมา ทั้งหมดเนี่ยสามคนนี้อยู่ด้วยกันหมดเลย
หมาไม่ได้เป็นคน
เวลาก็หมาก็ไม่ได้เป็นคนถูกแล้ว
ก็แกว่า3คนนี้
งั้นเรียกว่า3ตัวละกัน
อ้าว
เอาแล้วแม่สองคนกับอีกหนึ่งตัวอ่ะก็คือว่าอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันก็คือว่าหมาเนี่ยมันจะติดแม่มากเพราะว่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตอนประมาณ 2-3 เดือนนางก็จะคิดว่าแม่เราอ่ะเป็นแม่มัน
แล้วคิดว่ามึงเป็นผู้อยู่อาศัย
แล้วคิดว่าฉันเป็นผู้อยู่อาศัยแล้วคิดว่าฉันน่ะเป็นแบบว่ามาขออยู่ในบ้านนี้ด้วย3คนเลย3คนแม่หมาหนูแม่หมาหนูแม่หมาหนูเนี่ยเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดและตอนเนี้ยก็คือว่ามีทำรายการทำ YouTube ด้วยกันด้วยคนก็จะเริ่มรู้จัก
ก๊อตจิกับแม่หรือก๊อตจิกับหมา ที่ทำรายการด้วยกัน
แม่กับหมาหนูไม่ได้ทำ ทำด้วยกันหมดเลยค่ะแม่อ่ะปึ๊บ รวมกันใช่ไหมทำ YouTube ทำ YouTube ขึ้นมาแล้วก็จะมีคนก็จะเห็นแม่คนก็จะรู้จักแม่คนก็จะเห็นหมาด้วยหมาเป็นพันธุ์พุดเดิ้ล
แต่คนจำหน้าแกไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้เพราะว่าหน้าค่อนข้างเหี้ย
รายการของเขามีแม่หมาเหี้ย
คนค่ะคนค่ะแม่หมาหนู3คนใช่ไหมคนก็จะเริ่มจำได้เวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็คนก็จะทักแม่แม่หวัดดีค่ะอะไรเงี้ยบางทีทักแม่ได้ก่อนทักหนูอีกเพราะว่าจำเราไม่ได้บางทีเราไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ทำผมอะไรเงี้ยเราก็คือเป็นชายแท้คนหนึ่ง ใช่ไหม
ชายแท้ผมยาว
ชายแท้ผมยาว
เป็นแบบว่าล็อก
feel แบบโป่งหินเหล็กไฟอย่างเงี้ยหนู feel แบบโป่งหินเหล็กไฟไปเดินห้างอย่างเงี้ยคนก็อาจจะจำไม่ได้แต่ว่าคนอาจจะจำแม่ได้เพราะว่าแม่เนี่ยตัวจริงกับในรายการใน YouTube ว่าเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะปุ๊บเราก็ชอบไปเดินนู่นเดินนี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เผอิญเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีงานเป็น Pet Expo พอมี Pet Expo เนี่ยก็เลยพาแม่กับพาหมาไปเดินด้วย เราก็เลยเอาปลอกคอจูงแม่แล้วก็ให้หมา อะไรวะ
ไม่ใช่ ว่าสลับกันสลับกันสลับกัน
จูงปอกคอใส่หมาและให้แม่จูง
ใช่แล้วก็ให้แม่จูงบางทีแม่ก็อุ้มบ้างจูงบ้างอะไรก็ไปเดินคนก็รู้จักไงก็ทักว่าแม่อุ้ยแม่ อุ้ยอันนี้หมาอุ้ยหมาเดินไปเดินมา
โชคดีที่เขาไม่ทักมึงว่าโอ้ยหมา
ไม่ใช่หน้ากับปากคือเหมือนอะไรไหมแต่ว่าตัวไม่ใช่
โอเค
ส่วนอันเนี้ย
ปากและหน้าเหมือน
ปากและหน้าไม่ใช่หมา
เป็น
เดิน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 คนก็ทักนู่นทักนี่อะไรสนุกสนานไปทีเนี้ยเราก็จะไปซื้ออาหารหมาเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะซื้ออาหารหมาแล้วก็ไปนั่งรอที่ร้านนึงทีนี้ก็สั่งนู่นสั่งนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างนั้นนะคือจะให้เขาไปส่งที่บ้านไอเราก็ต้องมีการจดบ้านเลขที่อะไรว่าไป
สรุปได้อาหารเปียกหรืออาหารแห้ง
อาหารแห้ง
ทำไมไม่มองตา
เขามองอยู่แต่ตาป้า มองไปอีกทาง
ลืมบอกเลย
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดว่าคุณตือตอบผิดเนี่ยจะมีบทลงโทษ
เลิศ
เธอต้องถอดแว่นตาออกมาให้เห็นสายตาจริงแล้วมองไปที่กล้อง
ไม่
ฉันลงโทษเธอเลย
จะไม่เล่นแล้วกลับบ้าน
แล้วมาแล้วไม่ถ้าเธอตอบ
พังโต๊ะ
ถ้าเธอตอบผิดหมดเลยอ่ะเธอถูก
พ่อมึง มึงยาวไง
ฟังก่อนดิ ไอ้แก ฟังก่อน เธอตอบผิดในแต่ละข้อเธอถือว่าไม่รู้จักจริงๆที่เราเป็นแม่ลูกกันอะไรเงี้ยดังนั้นเธอต้องโดนลงโทษด้วยการถอดแว่น
โอเค โอเค
ดีเลยเพราะว่าทุกคนจะได้รู้นะคะว่าที่ป้าตือเนี่ยทำไมถึงเขาจะต้องใส่แว่นดำแว่นกันแดดเขาจะได้รู้กันค่ะ
โอเคต้องโดนลงโทษอ่ะ
แล้วไงต่อ
ระหว่างนั้นก็คือว่าเนี่ยก็จะมีการขนส่งอะไรต้องมีการวาดแผนที่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เขายังมีอีกร้านนี้เขาต้องวาดแผนที่ให้แล้วก็ยืนวาดอยู่สักพักก็มีสัตวแพทย์คนหนึ่งไอเราก็หิวน้ำใช่ไหมแล้วก็เปิดแมสมาแล้วก็ดื่มน้ำไม่มีสมาธิแล้ว
ไม่มีสมาธิฟังโย
แล้วเปิดแมสมาแล้วก็ดื่มน้ำคุณสัตวแพทย์คนนั้นนะก็พูดขึ้นมาว่าอุ๊ย คุณก๊อตจินี่ครับ
มีคนจำได้แล้ว
จำได้ ดีใจมีคนจำได้
หลังม่านหลังม่านมาหลัง
คุณ
แมส
ก็จินี่ครับบอกใช่ค่ะโอ้โหเนี่ยสังเกตอยู่ว่าน่าจะใช่แต่ว่าใส่แมสก็เลยจำไม่ค่อยได้
เออ
แล้วก็มองไปที่แม่กับหมา
เออ
แม่นั่งอุ้มหมาอยู่
เออ
ก็ปรากฏว่าทักแม่
ว่า
กับหมา
เออ
พูดว่าอุ๊ย อย่าบอกนะว่าตัวเนี้ยชื่อชิ อย่าบอกนะว่าตัวเนี้ยชื่อชิตัวก็คือหมาใช่ไหม
เออ
อย่าบอกนะว่าตัวเนี้ยชื่อชิ คุณหมอคะ ชิชื่อแม่ค่ะชื่อแม่ค่ะหมาชื่อเบนโตะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หมอบอกว่า
โอ้แล้วเขาไม่แบบ
ตกใจ
หมอแทบจะวิ่งหนีเลยไหมอะ
หมอว่าขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเคยเห็นอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ครับใครครับค่ะ
สรุปแล้วหมอจำสับสนระหว่างชิก็จิและเบนโตะ
ชิกับเบนโตะค่ะชิชื่อแม่กูค่ะหมาชื่อเบนโตะค่ะ
โอ้ย
สรุปว่า
สรุปว่า
มีคนเรียกชื่อหมาสลับกับชื่อแม่เป็นเรื่อง fake or not ข้อนี้ถ้าตอบผิดอ่ะถือว่าต้องถอดเลยนะ
Or not
แล้วเรื่องที่ก๊อตจิเล่า ว่าหมาและแม่สลับชื่อกันเป็นเรื่อง fake
or
or
not
not
เก็บสลับก็ได้จะได้ไม่เหมือนกัน
และเรื่องที่ก๊อตจิเล่าเป็นเรื่อง
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะแบบเรียกสลับชื่อกันนะคะ
จริงค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันรู้จักหล่อนไหมเห็นไหมมึงจะต้องโดน
กูถอดแว่นมึงแน่
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้เอาเร็วเร็วจับให้เลย
ข้อต่อ กูถอดแว่นมึงแน่ข้อต่อไปข้อต่อไปข้อแรกปล่อยไปก่อนแม่ข้อแรกปล่อยไปก่อน ข้อต่อไปโดนถอดแว่นแน่รำคาญป้าตือมาก ทำเป็นแบบว่าโอ๊ยไม่อยากถอดแว่นโอ๊ย
แกไม่มีทางจะถอดแว่นฉันได้หรอก
เขาอยากให้มีเนรมิตในรายการ
<laughs> เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง
ขอดูหน่อยเดี๋ยวไม่ตลก
ไม่เอา
ดูหน่อย
ไปทำงานก่อน ทีนี้มันมาแปลกนะ
นี่ สรุปว่าใครเป็นพิธีกรอ่ะ
ใครเป็นพิธีกร
ป้าตือหรือก๊อตจิ
หนูเรื่องต่อไป
อ่ะ
คือปกติเนี่ยหนูไปทำงานใช่ไหมสมัยก่อนเลยอ่ะคุณพ่อจะไปส่ง คุณพ่อจะขับรถไปส่งทีเนี้ยเขาทุกที่เขาจะสตริกเรื่องเวลามากเขาบอกว่าเราไปรอเขาดีกว่าให้เขามารอเราใช่
ทุกที่ ค่ะ ถูกต้อง
ดังนั้นน่ะ เวลาเราไปทำงานเนี่ยเขาก็จะอยากให้เราออกจากบ้านเร็วๆ
ค่ะ
ไอเราก็คือเหมือนกะเวลาไปแล้วอะแต่ว่าเขาก็ยังจะให้ออกเร็วกว่านั้นอีกเผื่อมีอุบัติเหตุต่างๆหรือว่ามีรถติดมีอะไรอย่าง
เผื่อหลงเผื่ออะไร
เผื่อ
นี้
อย่าง
รถ
ใช
งี้
ติดเผื่ออะไรอย่างนี้
่ หลังๆแล้วคุณพ่อไม่อยู่แล้วเราก็ขับรถไปทำงานเอง
แต่ว่าคุณพ่อแต่ก่อนนี้ก็จะส่งจนแบบ
ค่ะแม่ ใช่
อยู่โต
มารับ
อยู่
ใช่
มาส่ง
ทำงาน
ใช่
จริงเหรอ
อยู่
จริงๆ
พ่อนี่คือแบบว่าเลิกงานปั๊บไปบอกว่าไปไหนอ๋อพ่อมารับ
อืม
ไปไหนพ่อมาส่งไปไหนพ่อมารับ
อืม
อุ้ยตายน่ารักอ่
ตลอด คือพ่อ
เหมือนเด็กผู้
ะ
มารับ
หญิงเลย
โอ
แล้วเมื่อไห้ร่จะมีผัวแม่
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยพี่ไงครับ
เศร้าอะเศร้า
เอ้ย
ฮะ
พี่ไงครับ
เอามา
เอาไหมครับ
เอามานี่ถามเขาก่อนไหม
เดี๋ยวพี่
ไม่แล้วหัวเราะจริง
อย่าหัวเราะนะครับ อันนี้เมียผมนะครับ
เหรอ
ครับ
หยุด วันนั้นน่ะคือก็ไปถ่ายรายการเนี่ยเขานัดเช้าประมาณ10 โมงไปถึง
แล้วไปถึงกี่โมง
ประมาณ 9 โมงนิดๆ
โอเค
9 โมงเพราะว่าบางแครถมันติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามันช่วงเวลาที่สมมติว่าออก8 โมงคือรถติดมากเพราะว่าคนไปเรียนหนังสือไปทำงานไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต้องออกเป็นเวลาไม่งั้นช่วงเวลามันจะผิด
อ๋อ ใช่ก็คือออกประมาณ
ต้องออกก่อนหรือหลัง
7 โมงหรือ7 โมงนิดๆออกก่อนหรือหลังเราก็ออกก่อนแล้วเราก็ไปรอประมาณ9 โมงนิดๆพอไปรอเสร็จปุ๊บเราก็รู้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเราก็จะไม่ตามใครหรอกเพราะว่าเรามาก่อนวันนั้นน่ะเราก็เลยขับรถไปรอข้างในคือปกติเวลาสตูดิโอไม้ยืนต้นเวลามีคนเขามาถ่ายรายการเนี่ยรถมันจะเยอะ
ค่ะ
อ่า
แม่รถมันจะเยอะรถมันจะแบบว่าแออัดเลยแล้วมันต้องมีพี่รปภคนนึงน่ะมาช่วยเราหาที่จอดใช่แต่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มาโบกมาครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
มาโบก ใช่แต่ว่าวันนั้นน่ะไม่มีรถแล้วก็ไม่มีพี่รปภมาโบกแล้วก็เลยคิดว่าอ๋อเวลามันยังไม่ถึงเวลา
คนยังไม่มา
คนยังไม่มาพี่รปภก็ยังไม่มาคนดูแลก็ยังไม่มาอะไรไม่เป็นไร
อ่า
เธอจอดรถคาไว้
ฉันจอดรถคาไว้สักพัก
มีอยู่คันเดียว
มีอยู่คันเดียว
ของเรา
ของเรา 9:30 ปุ๊บใกล้เวลาแล้วนะทำไมยังมาอีกอะไรแบบไม่เป็นไรเพราะว่าปกติก็ถ้ามันใกล้เวลาก็จะมีพี่ๆทีมงานเนี่ยเดินมารับเอามาชื่อถือของไม่ค่าอะไรว่าไปอะไรเงี้ยปุ๊บยังไม่มา 9:45 ไอเราก็เลย
แกกูรู้แล้ว
9:45 ไอเราก็เลยแบบ
เอะใจมะ
เอะใจแบบ
ทำไมไม่โทรไปเช็ค
ไม่อยากโทรไปเช็คเพราะมันยังไม่ถึงเวลานัดถ้าเราเข้านัด 10 โมงอ่ะเราก็ควรจะโทรไปประมาณ 9:55 หรือว่า
บอกว่ามาถึงแล้วค่ะ
ใกล้ๆอย่างเงี้ยถ้าโทรไปก่อนมันดูไปเร่งเขาเราก็ไม่อยากเราก็เกรงใจเขาก็เลยเปิดไลน์ออกมาดูก็ดู วันที่ ก็ตรง
ก็ตรงนี้
ก็คือวันนี้
เออ
แล้วก็อ่ะ
เวลา
ก็ เฮ้ยเดี๋ยวดูอีกทีนึง
เดือนผิด
ก็ดู สตูดิโอ
ก็ถูก
ก็ถูก
ถูกนี่
แต่จำเดือนผิด
มันก็ถูก แล้วก็โอเคละยุ่งอะไรอีดอกเรื่องกูค่ะกูจะเล่าค่ะอีดอกรู้ดีทั้งนู้นไปเป็นนู่น เบื้องหลังค่ะอีดอก
จำเดือนผิดแน่ๆ
ยังไงต่อ
เปิดออกมาปุ๊บ จำเดือนผิดค่ะ ดูเดือนผิดค่ะเร็วมากอยากไปเร็วมากโอ้โหมีวินัยมากอีดอกไปก่อนเดือนหนึ่ง
แล้วสรุปแล้ววันนั้นใครแต่งหน้าให้แต่งเองหรือจ้างช่างแต่งหน้า
หมอพรทิพย์มั้งแต่งหน้าให้กูว่า จิ๊กนวรัตน์มั้ง
สรุป
มา
ไปถูกวันถูกที่แต่ผิดเดือน
เรื่องที่สองคุณก๊อตจิ ชื่ออะไร
ทัศนะ ทัศกรทัศกร ทัศ
ทัชกร
กร
แม้กระทั่งทีมงานก็คือว่าแป๊บนึงแล้วจะจ่ายเงินให้กูถูกไหมเนี่ยจะออกเช็คชื่อกูถูกไหม
คุณก๊อตจิเจ๊กะลน
กะไร โย
เรื่องที่สอง
What's my name
ทัชกร ทัชกรทัชกรทัชกรอ่ะท่อง1 2 3ทัชกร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 
เดี๋ยวเช็คออกมาให้จ่ายคุณทัศนะ
คุณทัชกรไปทำงานถูกวันแต่ผิดเดือนเป็นเรื่องเฟก
โอ้ยน่า และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
เรื่องนี้เป็นเรื่อง
ไม่น่าจริงนะคะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องโกหกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากค่ะ เพราะปกติเราก็ต้องดูวันเวลาก่อนที่จะออกจากบ้านอยู่แล้วค่ะ
จริงค่ะ ลูกเกดมา
เดี๋ยว
เป็นเรื่องภายในบริษัทแล้วนะ เป็น หลับตาไปหลับตาไป เป็นเรื่องภาย
เอาแว่นหนูมา
ลืมตานี่กี่นิ้ว
ป้าตือร้องไห้ทำไม ป้าตือร้องไห้อ่ะ
นี่กี่นิ้ว
ไม่เคยคิดเลยว่าจะโดนแบบว่าลุมทำลายขนาด ชีวิตมันอยู่ยาก
อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่เห็นมี จะมาเล่าทำไมวะ
เอ้าไม่มีตอบมันผิดเลยดา เรื่องที่สามเวลาไปถ่ายรายการเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยปกติอย่างแบบทาง ZENSE Entertainment อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขา
อุ๊ยตอนแหลมากอีดอก
ก็จะมีช่างแต่งหน้าให้
อ่ะ
<coughs> ก็คือว่าช่างแต่งหน้าให้แล้วบางทีอ่ะไอเราอ่ะคือเราอ่ะไม่ใช่ดาราเบอร์ใหญ่เราไม่ใช่ดาราเบอร์ต้นไอเราอ่ะก็ต้อง feel ว่าเฮ้ยมีวิ่งงานบ้างรับงานเพื่อฮะค่ะ
โทษนะโทษนะ ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองเป็นดาราเหรอ
อุ๊ย นี่ไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยเขาก็คิดว่าเขาว่าเป็นดาราเขาชอบพูดว่าพวกเราอะนะพอมาอยู่ตรงนี้แล้วแกก็
ค่ะ ไม่ฉันไม่ได้คิดว่า
พวกเรา
ฉันไม่ได้คิดว่าฉันเป็นดารา
เหรอ
ฉันไม่ได้เป็นดารา
เป็นไร
ฉันเป็น
เธอดังได้เพราะฉันฉันบอกเลย
โอ้
ฉันเอาเธอเข้ามาในวงการ
ไม่ใช่จ้ะฉันไม่ได้ดังเพราะเธอจ้ะฉันดังเพราะลูกเกดจ้ะฉันเกาะกระแสเข้ามาจ้ะ ฉันไปทุกรายการทุกรายการให้เขาด่าด่าด่าฉันต้องอดทนประมาณเป็น10 กว่าปีเพื่อให้เขาด่ากว่าฉันจะดัง
ยังนะ เขาจะมีช่างแต่งหน้าทำผมให้ไอเราก็อย่างที่บอกว่าเราก็
ไปหน้าสดแต่เช้า
หน้าสดแต่เช้าเขาแต่งให้แล้วเราก็ทำงานเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่เน้นปริมาณเน้นปริมาณงาน
เออเออ
อ๋อนึกว่า
คุณภาพเราไม่เท่าไหร่
เออก็คือวิ่ง
เน้นปริมาณคือแบบว่าเน้นแบบว่าแต่งหน้าพอ
เครื่องสำอางเยอะ
<laughs> แต่งหน้าเยอะ
ปริมาณก็เน้นเหมือนกันที่ลงหนาๆเลยลงแบบว่า
จะได้อยู่ได้
จะได้เต็มๆ
จะได้อยู่นาน
นาน
จะได้อยู่ได้นานๆอะไรเงี้ย
เผื่อไปงานที่สองที่สาม
เพื่อไปงานที่2ที่ 3
ที่อีพี่ช่างแต่งหน้ามาเก็บเงินสองเบิ้ลนี่ก็คือเพราะอีนี่
อ๋อเขาเก็บ2จ็อบเหรอ
อ๋องั้นเวลาอยู่ไปบ้านหลังนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วแล้วไปต่อได้อีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะพูด
อยู่สามารถ
ไม่ได้ทำงานทำความสะอาด
อ๋อเหรอ
ไม่เขาไปแต่งหน้าเดี๋ยวก่อนนะ
มันไม่ได้เป็นแม่บ้าน
ไม่ใช่เหรอ
ไปแต่งหน้า
ไม่ใช่ไอไปทำสวน
ไม่ใช่ เขาไปเป็นช่างแต่งหน้าให้กับแต่ละบ้าน
วิ่งไป3งานไอไม่ได้ทำความสะอาดไอไปทำสวน แล้วก็งานที่3ไอไปลอกท่อ วันรุ่งขึ้นมันมีงานต่อ
โอเคโอเค อ๋อเดี๋ยวกันหนึ่งสองสาม จริงเหรอ มีงานต่อโอ้
มีคนจ้างไปทำนาเกลือกับจับกุ้ง ตอนเช้าไปทำนาเกลือ
ทากันแดดหรือเปล่า
ตอนเช้าไปทำนาเกลือ
นี่เขาทากันแดดไม่ได้เพราะแต่งหน้ามาแล้ว
เฮ้ยลูกเกด
ทากันแดดหรือเปล่า
ลูกเกดด้วยอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามีลูกตือคนเดียว ลูกเกดเอาเขาด้วยอ่ะลูกเกด
นี่กูร้องไห้ไม่ไหว กูอยู่ไม่ได้
หัวเราะจะได้ไม่ต้องพูดสคริปต์อะไรไง ลูกเกดอยู่ในวงการมานานฉันรู้
สรุปแล้วมึงไปแต่งหน้า
ก็แต่งหน้าสมมติว่างานวันรุ่งขึ้นเนี่ยมัน
อันนี้ว่างานแรก
งานแรกแล้วก็ไปที่งานที่ 2แล้วงานที่3กลับมันก็คือดึกแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นอ่ะมันมีต่อเป็นงานแบบ8
ถ้างาน
โมงเช้าต้องไปเลย <laughs> วันรุ่งขึ้นมีงาน8 โมงเช้าถ้าต้องแต่งหน้าต้องอะไรเงี้ยต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ตี 4ขึ้นมาแต่งหน้า
ก็เลย
ก็เลยไม่ล้างดีกว่า
ไม่ล้างหน้า
ไม่ล้างหน้าเลย
อ่ะแล้วไม่เลอะหมอนเหรอ
ไม่เป็นแล้ว
ก็เลยนอนกลับบ้านสมมติว่า
นอนหงาย
หน้าเป็นแบบเนี้ย
นอนหงายหรือนอนคว่ำ
อีดอก คิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ล้างหน้าสมมติว่าหน้าแบบเนี้ยก็นอนลงไปทางหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็
ขนตายังอยู่คิ้วยังอยู่
ทุกอย่างไม่ล้างไม่อะไรเลยแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็เอาทิชชู่ซับหนึ่งทีซับหนึ่งทีแล้วก็ไปทำงานต่อ เรื่องนี้ fake or not เรื่องนี้เป็นเรื่อง
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงค่ะ
เรื่องนี้จริงแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงทั่วไปยิ่งเป็นผู้หญิงสวยๆอย่างเราแล้วเนี่ยนะ บางทีก็ขี้เกียจบ้างอะค่ะที่จะตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้านะคะ
คิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะพี่ก๊อตจิเขาดูสะอาดไม่น่าจะดูสกปรกขนาดนั้น
จริงค่ะ ลูกเกด
อะไรวะเดี๋ยว
ทีมงานบอกว่าถอดแว่นไม่พอช่วยแหกตาป้าออกมาหน่อย หนูมันเกินไปใครจะไปทำบ้า พี่ก็อยากรู้อยากเห็นเกินโอ๊ย เอาแว่นมาให้ป้าใส่โอ๊ยแว่นหาย แว่นหายวะแว่นหายได้ไงวะ วันนี้ตั้งใจจะทำทุกวิถีทางให้ป้าตือโดนลงโทษให้ได้โดนลงโทษให้ได้โดนลงโทษให้ได้ป้าแพ้2 อัน
เอาขี้มาให้ป้ากินเร็ว
ป้าแพ้กี่อัน
เห็นไหมเอาขี้มาจริงๆด้วย
พอจะลงโทษคุณลูกเกดพูดว่าเอาขี้มาให้ป้ากินเร็วพูดโดยแบบไม่ได้คิดแต่ว่ามันจะมีจริงๆอ่ะมันมีจริงๆค่ะ You like a shit Oh my god you lose you like a shit อม
กว่าจะปิดรายการครับ
ฮะ
จริงๆอ่ะวันนี้ เราก็คะแนนก็เสมอกันป้าเข้าใจผิดค่ะป้าเข้าใจว่าวันนี้ป้าแพ้ นะคะป้าก็เลยต้องโดนทำโทษไปค่ะก็ ช่วยไม่ได้ค่ะทีหลังก็ ตั้งใจฟังหน่อยนะคะ
Why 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 why
น่ะเอาให้อยู่ในปากอย่างนั้นแหละ
อีดอกน่าเกลียดมากนะ น่าเกลียดมากอีดอก
ไม่ได้ยูต้องอมไว้กติกาคืออมเอาไว้จนกว่าปิดรายการ
เปรี้ยวอ่ะ
นั่งลง sit down ใส่ปาก put the big black in your mouth ขอบคุณก็จริงนะคะที่มารายการ Fake or Not ค่ะวันนี้นะคะป้าตือพูดไม่ได้นะคะคือ she got big black in his mouth เจอกันคราวหน้าค่ะกับรายการ Fake or Not
ถ้าไม่กินแล้วจะทำไม
ใครบอกเมื่อกี้เกดชนะ
รอบหนึ่งไอชนะรอบสองเราแพ้
รอบหนึ่งอ่ะเกดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเกดก็ถูก
ใช่
รอบหนึ่งอยู่แพ้เพราะว่ารอบหนึ่งชนะ
ตอนแรกเขาอยากจะตอบให้เหมือน
ทำไมอ่ะก็ทำไมมันเสมอกันเกดก็ต้องกินสิ
นี่โง่เอง
อะไรนะ ใครโง่ กู
ทีมงานบอกว่าเธอแพ้เธอก็เชื่อเลย
ทำไมไม่คิดอะว่า รอบสองเสมอกัน
ก็เชื่อเพื่อนไง
<laughs>
พอ กลับบ้าน วันนี้มึงอะโกงมึงโกงกู มึงโกงอีพวกทีมงานโกงอีลูกเกดโกงอีก๊อตโกงโกงอีพวกโกงโกงโกงกูได้ในห้องนี้นะแต่อย่าโกงอย่างอื่น
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.